รวบรวมเมนูเด็ดจากละครบุพเพสันนิวาสมาให้ทุกคนได้ชิมกันด้วยนะฮะ พร้อมแล้ว ขออนุญาตไม่ฉีดหน้านะครับขออนุญาตไม่ฉีดหน้าของนี่ ระวัง เย็นไหม ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เล่นน้ำกับแม่หญิงการะเกดไม่ธรรมดานะบอก นะฮะขอถ่ายภาพ เดี๋ยวแฟนคลับอยากขอถ่ายภาพนี่ เดี๋ยวเก็บภาพกันอีกสักนิดนึงนะครับผม นะฮะ โอ้ โอ้ วันนี้ได้พรจากแม่หญิงการะเกดนะครับ ถือว่า